ดูภาพรวมภายนอกครับ สวยงามนะครับ นี่คือสิ่งที่เราบ่เห็นข้างในนะครับ แล้วก็ถ้าบ่ถอดก็บ่เห็นนะครับ นี่นะ เบิ่งจากภายนอกก็บ่มีหยังนะครับ สวยงามปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ แต่ว่าพอเจาะเข้าไปเบื้องลึกแล้วนะครับ เจาะเข้าไปเบื้องลึกนะครับ นี่นะ พอเราถอดมาจะเห็นนะครับ นี่นะครับ นี่ โกบพัดลมนะครับ เรียบร้อย แตกนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ บ่สามารถปรับลมได้นะครับ แล้วก็เศษเฟียงนะครับ เศษหยังก็สิหลายนะครับ เห็นไหม นี่นะ แล้วก็เป็นพวกรางสกรูนะครับ นี่นะ มีผุนะครับ ผุนะ นี่นะครับ ภายนอกสวยนะครับ แต่ภายในก็ยับเยินนะครับ ตัวนี้เป็นปี 59 นะครับ นี่นะ ขนาดปี 59 ยังขนาดนี้นะครับ